สวัสดีค่ะ เจอกับบีมอีกแล้วนะคะ กับรายการถามผู้หญิงตรงๆกับ BeamSecret ค่ะ วันนี้นะคะบีมจะมาตอบคำถามที่ถูกถามเยอะมาก คำถามที่ว่าไซส์สำคัญไหม ผู้ชายหลายคนอ่ะเครียดเลยนะกับคำถามแบบนี้ ดูหนังโป๊ที่ไรก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเล็กไปตลอดเวลา บีมขอบอกเลยว่าอย่าเพิ่งเครียดมาฟังกันก่อนค่ะ อ่ะ งั้นมาดูมุมมองของผู้หญิงจริงๆกันดีกว่าค่ะ งานวิจัยจาก Durex Global Sex Survey พบว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงนะคะ ให้ความสำคัญกับลีลามากกว่าขนาดค่ะ และจากสถาบันคินซี่นะคะ ก็บอกผู้หญิงถึงจุดสุดยอดจากคริสตัลลิสนะคะ มากกว่าการสอดใส่ถึง สาม เท่าเลยค่ะ ก็คือว่าไม่จำเป็นต้องสอดใส่ก็ได้นะคะ แค่แค่แบบเขี่ยๆ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วหรือลิ้นหรืออะไรก็ตามนะคะ ภายนอกของผู้หญิงนะคะคริสตัลลิสนะ นั่นแหละไปกระตุ้นตรงนั้นนะคะ ก็คือว่าสามารถเสร็จได้มากกว่าการสอดใส่ถึง สาม เท่าเลยนะคะ เพราะงั้นขนาดไม่ได้สำคัญที่สุดแน่นอนค่ะ feeling อารมณ์และความใส่ใจต่างหากนะคะ ที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเสร็จได้จริงๆค่ะ อ่ะ เรามีงานวิจัยมาพิสูจน์กันแล้วนะ ต่อจ้า แล้วไซส์ที่ชอบคือประมาณไหนล่ะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าชอบแบบพอดีมือใช้งานคล่อง ส่วนอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าอยากได้ใหญ่ๆเป็นพิเศษ แล้วที่เหลือนะคะ ก็บอกอีกว่าไม่ต้องอะไรมาก ขอแค่มั่นใจสะอาดแล้วลมเก่ง แค่นี้ก็พอละค่ะ อ่ะ เรามาดูคำพูดนะคะ รีวิวจากในเว็บ Reddit กันค่ะ ที่พวกฝรั่งเขาไปคอมเมนต์คล้ายๆพันทิปบ้านเรานั่นแหละ มาฟังคอมเมนต์จากสาวๆนะคะ เขาบอกว่าเคยเจอคนตัวใหญ่แต่ไม่มีจังหวะอะไรเลยเหนื่อยมากค่ะ อีกคนนะคะ ตัวกลางๆ แต่แต่ทำให้รู้สึกปลอดภัยและเสียวได้ ยังจำได้จนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คอมเมนต์จากสาวๆนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกจริงๆของสาวๆนะคะ ที่บีมนำมาแชร์ให้ฟัง อ่ะ แล้วผู้ชายควรต้องทำยังไงล่ะ สิ่งที่สำคัญกว่าไซส์คือ หนึ่ง ความสะอาด สอง การสื่อสารกับคู่ สาม การเล้าโลมก่อนจริงจัง สี่ และความมั่นใจแบบพอดีค่ะ อย่าโชว์เกินนะคะ แล้วก็อย่าอายเกินนะคะ แค่คุณรู้สึกมั่นใจแล้วก็รู้จักการจับจังหวะการจับสังเกตของผู้หญิงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ คือมันต้องใส่ใจกันแค่นั้นเองค่ะ คุณผู้หญิงเขาสังเกตได้เขารับรู้ได้ค่ะ และถ้าใครกำลังรู้สึกว่าอยากเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองมากขึ้น ทั้งเรื่องความฟิตความอึดหรือพลังภายในนะคะ บีมก็มีตัวช่วยนะคะ Double Max ช่วยเพิ่มสมรรถภาพ ความฟิตจากภายใน บำรุงเลือดลมนะคะ ไม่ใช่ยากระตุ้น แต่ใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ช่วยให้บำรุงร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็ ดูแล เพิ่มฮอร์โมนเพศชายนะคะ ดูแลต่อมลูกหมากด้วยสามารถทานได้ทุกวันก่อนนอนนะคะสำหรับใครที่ต้องการบำรุงสุขภาพ หรือเน้นย้ำเฉพาะกิจก็ได้นะคะ ใครที่ไม่มีปัญหาสุขภาพนะคะ ก็หนึ่งเม็ดก่อนนะคะ ก่อนสักสามสิบนาที หรือถ้าใครที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ ก็ทานก่อนนอนนะคะวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน แล้วก็ก่อนที่จะมีกิจนะคะ ก็ทานไปอีกทีนะคะหนึ่งเม็ดสักประมาณก่อนสักสามสิบนาทีค่ะ ก็สนใจนะคะ จิ้มลิงก์นะคะ ใต้คลิปนี้เลยค่ะ มาต่อกันเรื่องของเราทีนะคะ แล้วคุณคิดว่าไซส์สำคัญไหม หรือมีประสบการณ์อะไรนะคะ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ผู้หญิงแกล้งเสร็จทำไม บอกได้เลยนะคะว่าเผ็ดมาก แต่อิงจากความจริงเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ใครสนใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์นะคะ ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ